ใช้น้ำมันเครื่องแทนน้ำมันไฮดรอลิกไม่ได้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะเป็นเหมือนคันนี้นะ
กลาง
มาดูเขาเอาอะไรผสมกับ
โอ้
น้ำมันคานหน้าครับ
จับกลาง ตีแต่ข้างหน้า
លក់ជាដាក់ខ្លាញ់គ្រឿងង สี่ สอง
ดำปิดปีเลยนะ
โอ้มาลิสตราไว้เรื่องไหนเนาะบักจับ
ทั้งดินทั้ง เหมือนคล้ายๆน้ำมันเครื่องนะครับ
รูปที่ทำใหม่
ไม่รู้ลูกค้าเอา
อนุญาต
พวก น้ำมันเครื่องเก่าใส่ไปหรือเปล่านะครับรถ
รูป
คนแก่แล้วนะครับ ก็แกอาจจะเข้าใจผิดก็ได้ว่าใส่น้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องนะครับ
กาโจ
ก็เอาน้ำมันเครื่องเก่ามาใส่นะครับ
เป็นแบบคุณตา
บางทีมีคนแนะนำไปว่าเออเอาน้ำมันเครื่องเก่านะครับ
ตาตาย
ต่างคนต่างไม่รู้นะครับ อันจริงก็เอาน้ำมันไฮดรอลิกเก่าใส่นะครับ
จึงเราเลย
แต่เข้าใจผิดเอาน้ำมันเครื่องเก่าใส่แทนนะครับ
มาต้องแต่ว่าเปลี่ยนได้แล้วตัวนี้กลางแล้วแล้วแล้ว ตักจุดจุดจุดเดียวที่
เนี่ยเนี่ยเราเดิน
น้ำมิดเลยครับแบบนี้ก็ลูกปืนไหม้หมดนะครับ
เที่ยลูกกระโดดเราเนี่ย ดังเลยดิ ดังข้ามคืน กาโจดีรับรีวิวสินค้าเลยนู่นนี่โอ้ ยั่วยั่ว ยังเสียฉัดนี่ เสียฉัดสายปี
โอเคครับผม
เงียนเลย